สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรา แยกต้นบอนสีธาตุบางแก้วนะคะ แยกบอนสีธาตุบางแก้ว แล้วก็ บอนสีลูกไม้ปลาคาร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นจอมของต้นลูกไม้ปลาคาร์ฟแล้วก็กระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นธาตุบางแก้วที่เรา ผ่าทำจำนวนนะคะ เราแยกแล้ว ต้นนี้ ลูกไม้ ปลาคาร์ฟตัวนี้ก็ยังมีหัวอยู่นะคะ ยังมีหัวอยู่กำลังงอกก็มี แต่อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้ปลาคาร์ฟที่เราแยกใส่กระถางแล้ว แล้วก็ ต้นธาตุบางแก้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ปลาคาร์ฟ เราเอาออกมา3กระถางนะคะเพราะเราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ เราผ่าทำจำนวนไว้ ก็จะเป็นหัว อันนี้ เราก็เพิ่งจับแยกออกมาเอามาใส่กระถางนะคะนี่มาใส่กระถางนี่ก็จะเป็นต้นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วที่เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีนี่ผ่าทำจำนวนไว้ ต้นนี้เป็นจอมนะคะต้นจอมของธาตุบางแก้วก็จะต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะคะเพราะว่ารากยาวแล้วก็แข็งแรงต้นก็จะใหญ่แข็งแรงกว่าเพื่อนนี่ใบก็จะสวยงามแบบนี้นะคะถ้าเป็นตอนวันก็จะสวยงามกว่านี้นะคะเพราะว่าตอนคืนมันก็จะมืดๆหน่อยถ้าเป็นตอนกลางวันนะคะใบก็จะเป็นสีชมพูหวานๆนะคะ อันนี้ตอนคืนไฟมันก็จะออกมืดๆหน่อยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้ต้นธาตุบางแก้วของเรา นะคะนี่ที่เราแยกออกมานะคะที่เราแยกทำ ผ่าหัวบอนสีแล้วเราก็จะแยกออกมา จากกระถางนะคะ อันนี้ก็ นี่เป็นแม่เดียวกันนะคะแม่เดียวกันมีความด่างนะคะด่างเขียวด่างขาวด้วย นี่เราแยกออกมา เราผ่าไว้เราก็แยกออกมาได้หลายต้นเลยนะคะนี่สวยจริงๆเลยสีนี้สวยมากๆนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะนี่ดูใกล้ๆนะคะ สีมันจะหวานๆแบบนี้นะคะหวานๆชมพู นะคะชมพูหวานๆนี่ ต้นธาตุบางแก้วของเราแต่ก่อนแพงมากนะคะแต่ก่อนต้นนิดเดียวเป็นหมื่นนะคะ เราก็สะสมทำจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็เอามาใส่กระถาง นะคะเอาใส่มะพร้าวสับมั่งแล้วก็แกบนะคะแกบขาวแกบดำ แล้วก็ ดินนะคะดินปลูกแล้วก็จะมี ใบไม้แห้งนะคะแล้วเราก็เอาน้ำรองใส่กระถางนะคะรองใส่ถาดนะคะรองใส่ถาด ต้องเอาน้ำนะคะรองใส่ถาดต้นไม้มันก็จะไม่เฉานะคะต้นไม้ของเราก็จะไม่เฉา นี่เราก็เอามาใส่แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะใส่แล้วแช่น้ำไว้นี่เราได้ธาตุบางแก้วน่าจะประมาณ13-14 ต้นได้นะคะ ต้นนี้เราเล็กอยู่นะคะ เล็กอยู่เราก็เอาไว้ให้มันโตก่อนเราถึงจับแยกต้นนี้ที่จริงต้นใหญ่นะคะแต่ว่า หัวมันลึกนะคะพอจกออกมาหัวมันหลุดนะคะก็เลยเอาใส่ไว้เหมือนเดิม นี่นะคะ นี่กระถางต้นบอนสีของเรา เดี๋ยวเราก็เอาใส่แช่น้ำไว้ก่อนนะคะนี่ดูใกล้ดูความด่าง ของธาตุบางแก้วของเราสวยงามจริงๆแล้วก็เป็นลูกไม้ปลาคาร์ฟ นี่ลูกไม้ปลาคาร์ฟของเราสวยงามมากๆเราก็ทำจำนวนไว้เรื่อยๆนะคะทำจำนวนไว้เรื่อยๆนะคะตอนนี้ตู้ ประมาณ9ตู้9ตู้ เริ่มจะเต็มหมดแล้วค่ะ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้เกือบ10ตู้ ตู้บอนสีเราเกือบ10ตู้ก็จะเต็มหมดทุกตู้แล้วนะคะเพราะว่าเราชอบ ทำจำนวนผ่าไปเรื่อยๆผ่าไปเรื่อยๆนะคะทำจำนวนจนตู้ของเรานะคะตู้บอนสีประมาณ9ตู้10ตู้แล้วก็กระโจมตอนนี้ก็เต็มไปหมดแล้วนะคะเต็มไปหมดแล้วเพราะว่าเราชอบปลูกชอบผ่านะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นที่เราผ่าหัวทำจำนวนไว้เดี๋ยววันหลังก็จะพา เพื่อนๆมาดูต้นบอนสีอีกนะคะมีหลายๆชุดที่เราผ่าทำจำนวนไว้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่ โอเคค่ะ